นี่ทางเจ้าเบอร์7ว่าทางวันทานี่เริ่มเพสแล้วนะครับ เบอร์52เบอร์52โอ้โหโดนเบียดโอ้โหทางวันทานี่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ ทางวันทานี่เลือกที่จะเซตมาก่อนเซตมาแล้วนี่ส่งขึ้นหน้ามา เจ้าเบอร์8จะทันหรือเปล่าโอ้โหเหมือนจะเปิดเกินไปหน่อยนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูห้องทางดำเนิน จะเป็นเจ้าเบอร์29นะครับเป็นความหวังของทางดำเนิน เปลี่ยน โอ้ย
ดีวันเดอร์ชู ยูเอฟ
ทางวันทา
1-0นะครับ
วันทาครับวันทา
วันทา 1-0 นะครับ
วันทาครับ เจ้าเบอร์18ใส่ซ้ายเข้าประตูไปเลย เจ้าเบอร์29ใส่ขวาไปโอ้แต่ยังติดอยู่นะครับ
ซ้ายขวา
นี่ทางโอ้ทางดำเนินนี่เพจแล้วนะครับไม่ใช่ทางวันทานะครับเพจแล้ว 29โอ้โหแต่ทางประตูนี่ ทางดำเนินนะครับทางดำเนินจี้ขึ้นมาเหมือนจะส่งพลาดนะครับลูกนี้เป็นลูกออกข้างไป โอ้ตอนนี้ทางวันทานี้เริ่มเดือดแล้วนะครับเลือกที่จะเพจ
กี่บาทอะแม่งได้2 ลิตรอะ กี่บาทอะนะ
นี้ทางวันทาเลือกที่จะเพชรขึ้นมาก่อน โอ้ทางดำเนินนี้ก็เลือกที่จะเพจแต่ไม่มีเพื่อนเพจตามนะ นี่ทางวันทามาแล้วทางวันทาหาช่องยิงใส่ขวาไปแต่ติดทางดำเนินนะ
ขวาโอ้โห
เป็นลูกออกหลังไป เป็นลูกออก เป็นลูกเตะมุมของทางวันทาทางวันทาจะทำสกอร์ไปได้หรือเปล่ามาดูกัน ตอนนี้ทางดำเนินเริ่มที่จะเครียดแล้วนะครับเพราะตอนนี้สกอร์ตามอยู่1-0 นี่ทางวันทาเปิดมาแล้วโอ้โหจะ วันเล่นะครับแต่ไม่โดนแต่ทางดำเนินมาแล้วทางดำเนินมาแล้วทางดำเนินมาแล้วแต่ทาง
โอกี้ครับ
วันทายังเบียดไว้ประตูออกมา นี่ทางวันทาทำไงโอ้โหทางดำเนินนี่โอ้โห แต่ยังไม่ผ่านถอย
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ตอนนี้ทางวันทาส่งให้เพื่อนมาแล้วส่งให้เจ้าเบอร์8เจ้าเบอร์18ทำไงเจ้าเบอร์18เจ้าเบอร์18โอ้โหจะโดนโอ้ย เป็นลูกออกหลังไป คู่นี้นี่ไม่ธรรมดาครับเป็นคู่ที่มันจริงๆ ตอนนี้คู่ที่3ครับ กำลังวอร์ม นี่ทางเดพินครับส่งยิ้มมาอย่างนี้มีใจหรือเปล่า มาดูทางที่สนามกันครับตอนนี้ทางวันทาเปิดมาแล้ว เหมือนจะเปิดเกินไปหน่อยหรือจะเคลียร์หรือเปล่า เป็นลูกตั้งเตะ จากเขตประตูของทางดำเนิน ทางดำเนินมาแล้วทางดำเนินส่งให้เพื่อนโอ้โหจะติดทางวันทาทางวันทาไปแล้วยิงขึ้นมาแล้ว ยิงขึ้นมาแล้วทางวันทา
ไปขวาโอ้โห
ขวาโอ้ ย
จะตรงไหมไม่
มันจะไม่ตรงประตูนะครับลูกนี้ ทางดำเนินมาแล้วทางดำเนินต่อบอลมาแล้วเหมือน จะจับบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียงคืนหลังมาก่อนส่งให้เพื่อนจังหวะนี้เจ้าเบอร์7เจ้าเบอร์7ส่งข้างหน้ามา โอ้โหโอ้โห ส่งตัวไม่อยู่นะครับลูกนี้
นั่งอยู่ข้างสนามก็ระวังหัวกันด้วยนะครับ
นี่เปลี่ยนมาแล้วเหมือนว่าทางดำเนินจะจับบอลไว้ไม่อยู่ บอลครับบอลครับบอลบอลบอลครับ เป็นลูกทุ่มของทาง วันทา จ้องแล้วส่งให้เจ้าเบอร์20เคลียร์ขึ้นหน้ามาเหมือนว่าจะไม่มีใครรับได้ เป็นลูกออกข้าง เป็นลูกทุ่มของทางดำเนิน หาช่องแล้ว เบอร์29เบอร์10ส่งให้กลาง ส่งมาแล้วตรงนี้ทางดำเนินต่อบอล เปลี่ยนมาตรงนี้ทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าไม่ทันครับลูกนี้ นี่ทางวันทามาแล้วทางวันทาโอ้โหเหมือนจะจับบอลว่าวหรือเปล่าโอ้โหทำไงทางวันทาเบียดเบียดเบียดมาแล้วทางวันทาโอ้ยทางเบอร์29สไลด์มาโอ้โห นี่มันวีรบุรุษ ไม่ธรรมดาจริงนะเบอร์29 เจ้าเบอร์29นี่โอ้โหเปิดเข้ามาแล้วทางวันทาโอ้โหส่งไม่ เป็นลูกออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทางดำเนิน ทางเจ้าเบอร์29เจ้าเบอร์29ทำไงเจ้าเบอร์29ส่งให้เพื่อน เพื่อนทำไงโอ้จะส่งไม่ได้ส่งคืนหลังมาก่อน เบอร์29ส่งให้กลางส่งให้เจ้าเบอร์7เจ้าเบอร์7ไปแล้วเจ้าเบอร์7เปิดเข้าไปแล้วเจ้าเบอร์25มาแล้วเจ้าเบอร์7แต่หลอกไว้ได้อยู่ โอ้โหใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเป็นลูกฟาวล์นะครับ ขอโทษกันด้วยครับขอโทษ
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับค่อยๆเล่นกันครับ
เป็นลูกออกหลังไป ตอนนี้ทางดำเนินเปลี่ยน เจ้าเบอร์7ลงไปในสนามนะครับ ตอนนี้ทางดำเนินต้องรีบแล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์นำอยู่เอ้ยไม่ใช่สกอร์ตามอยู่นะครับ ทางวันทาเปิดขึ้นมาแล้วนี้ทางดำเนินทำไงดำเนินเคลียร์ไว้ได้อยู่ ทางเจ้าเบอร์29เจ้าเบอร์9เบียดเจ้าเบอร์9เบียด เบอร์9ไปครับส่งให้เพื่อนนี่ทำไงไปแล้วตอนนี้โอ้โหแต่เจ้าเบอร์25ของทางวันทาวีอานะ เป็นลูกออกข้างไป นี้เปลี่ยน เจ้าเบอร์24ลงสู่สนาม ไปแล้วเจ้าเบอร์29เจ้าเบอร์9เจ้าเบอร์8เจ้าเบอร์9เจ้าเบอร์8ส่งให้เพื่อนเจ้าเบอร์8ตัดขวาไป แต่ยังติดนะครับทางดำเนินโอ้แต่ทางเบอร์5นี้เป็นลูกฟาวหรือเปล่านี่ทางวันทาวีอาส่งให้เพื่อน เจ้าเบอร์10มาแล้วเจ้าเบอร์10บี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เพื่อนโอ้แต่ทางเบอร์29ยังกัดไว้ได้ เป็นลูกออกหลังไป เป็นลูกเปิดมุมห้องทางวันทาวีอา ทางดำเนินสกัดมานี่ส่งหน้ามาโอ้โห speed มาแล้ว speed มาแล้วโอ้ยทางประตูพลาดครับ ตอนนี้ทางดำเนินมาแล้วโอ้โหทางดำเนินจับบอลไว้ไม่อยู่ นี่ทางเทพินยืดอยู่นี่ยืดหรือเต้นนะครับทางเทพิน นี่โอ้โหทางวันทาพลาดใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆขอโทษกันด้วยครับขอโทษกันด้วย ทางดำเนินเคลียร์ขึ้นมา ให้เจ้าเบอร์18เจ้าเบอร์18ทันหรือเปล่า ก็อาจจะทันนะ ตอนนี้โอ้โหเบียดกัน ส่งมาตอนนี้เจ้าเบอร์18เจ้าเบอร์18ทำไง เจ้าเบอร์18โอ้พลาดครับ แต่ยัง ไปไม่ได้เป็นลูกออกข้างไป พุ่งมาให้เจ้าเบอร์18เจ้าเบอร์18ของทางวันทานี่ล็อกหลอกมาแล้วนี่ส่งให้เปล่าโอ้โหแต่ทางดำเนินยังกัดไว้ได้อยู่ ขอบอลครับขอบอล
ไอ้เหี้ยบอลไม่ได้วะ
เป็นลูก เปิดมุมของทางวันทา ทางวันทานี่ เอาแล้วใจเย็นๆนะครับขอโทษกันด้วยใจเย็นๆเป็นกระชับมิตรไม่ใช่นะครับแต่ไม่ใช่กระชากมิตร ขอโทษกันด้วย ทางวันทาเปิดมาแล้วจังหวะนี้ทำไงอุ้ยแต่ทางดำเนินอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยประตูเกือบพลาดนะครับลูกนี้ เอาละครับทางดำเนินไปแล้วหรือเปล่า โอ้ยเหมือนทางดำเนินจะจับบอลพลาดนะครับลูกนี้ ตอนนี้เป็นเบรกครับของ เบรก มีใครกินหรือเปล่าครับ ทางดำเนินทางวันทา ส่งมาให้เจ้าเบอร์20เจ้าเบอร์20ทำไงเจ้าเบอร์10เปิดมาข้างหน้าโอ้แต่ทางดำเนินจะสกัดไว้ได้อยู่ ทางดำเนินมาแล้วโอ้โห ใจเย็นนะครับอย่าแทงเข่ากันนะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ นี่เป็นลูกทุ่มของทางวันทา มาแล้วทางดำเนินมาแล้วแต่ทางวันไทยสกัดออกไว้ได้อยู่ นี่ทางดำเนินทุ่มมาให้เจ้าเบอร์7เจ้าเบอร์7ทำไงเจ้าเบอร์7ทำไงทางได้หรือเปล่าแต่ยังติดของทางวันทา ทางวันทาส่งให้เจ้าเบอร์20ส่งมาแล้วเพื่อนโอ้จังหวะนี้ทำไงนี่ทาง
ใส่ขวา
ขวา
โอ้ ย ยังไม่ตรงกรอบ
ยังไม่ตรงกรอบนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าเบอร์52ลงไปสู่สนามแอนฟิลด์ โอ้ยตอนนี้ทางดำเนินมาแล้ว เป็นลูกทุ่มของทางดำเนินทุ่มไปแล้วทุ่มข้ามหัวมาตัวนี้ทำไงดำเนินทำไงโอ้โหแต่แล้วเจ้าเบอร์25ยังสกัดออกไปได้อีก
มีบล็อกเขาได้มีบล็อกเข้าบ้านพ่อม
เป็นลูกตั้งเตะ เป็นลูกเตะมุมของทางดำเนิน
พาแม่งจิ้ม
เปิดมาแล้วจังหวะนี้โอ้ยทางดำเนินนี่ถึงก็ต้องถีบแล้วโอ้โห
เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บพยาบาลพยาบาล
พยาบาลครับพยาบาลพยาบาลนะพยาบาล
ไอ้พยาบาลแพนิค
พยาบาลเลยครับ พยาบาลเพื่อนไม่ไปแล้ว พยาบาลเพื่อนไปแล้วโอ้โห เหมือนว่ามือน่าจะไปโดนหน้ากันนะ โอ้เหมือนพยาบาลชุดนี้นี่จะวิ่งไม่ทันใครเลยจริงๆนะพยาบาลชุดนี้ ทางวันทาเปิดขึ้นหน้ามาแล้วทางดำเนินยังเคลียร์ไว้ได้มงไว้ได้โอ้ย
ไปขวา ยังไม่ตรงกรอบ
ตกกรอบประตูครับ เปิดมาใกล้ๆให้เจ้าเบอร์7เจ้าเบอร์7จะทำอะไร เพื่อนมาแล้วโอ้โหแต่โอ้โหกับบอลพลาดนะ ทางวันทากันมาแล้วโอ้โห ออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู
สงสัยเพลงจะโดนเส้นเด็กดำเนินนะครับ
โอ้โหทางดำเนินนะครับใจเย็นๆนะครับ ทางดำเนินครับโอ้โหชุด 2นะครับ
ชุดเล็กนี่มันผิวจริงๆ
ชุดเล็กครับชุดเล็ก โอ้โห ปิดเพลงนะครับปิดเพลงครับไม่ใช่ไม่ให้เต้นครับไม่ให้เต้น เป็นลูกเปิดมุมของทางวันทา นี่ทางดำเนินว่าโอ้โหเหมือนว่าจะยกขาสูงนะครับลูกนี้ เป็นลูก กรรมการจะเตือนนะ เก้าอี้พังนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเก้าอี้พัง เจอนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ อายุ 12 ปี วันทามาริอาและเทพีพิทยานะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับที่3
โอ้ยเก้าอี้พังแล้ว
เป็นลูกมาแล้วโอ้โหใจเย็นนะครับ นี่เราทำยังไงครับเจ้าเบอร์ 18เจ้าเบอร์ 18ตัดขวาไปโอ้ยแต่ประตูยังเซฟไม่ได้อยู่โอ้ยโอ้
โอ้เรียบร้อย
ฮีวาดาชู ฮีวาดาชา
ฮีวาดาชา
ฮีวาดาจุจ้าจ้าจุจ้าจุจ้าจ้าจุจ้า หนาวนะครับเบอร์ 25เป็นทางวันทานำไป2-0นะครับ
มาดูกันว่าทางดำเนินจะตีไข่แตกหรือไม่ ไปขวามา
เบอร์ 7ตัดขวาไปโอ้โหแต่ยังติดของทางวันทา โอ้แต่ทางประตูนี่ยังเหมือนจะออกหลังนะ นี่เจ้าเบอร์ 29นี่เรียกเพื่อนแล้ว บอกว่าอยากเปลี่ยนครับอยากเล่นอะไรครับอะไรครับอะไรครับมาโชว์สเต็ปมาแล้วอ้าว นี่เจ้าเบอร์ 29นี่ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับทางโอ้โหเบียดกันใจเย็นๆนะครับขอโทษกันด้วย เป็นลูกเปิดมุมห้องทาง ดำเนิน มาแล้วเปิดเข้ามาแล้วทำไงโอ้โหเหมือนจะเปิดไม่ตรงเพื่อนครับโอ้ไอ้เจ้าเบอร์ 52นี่มันขายาวจริงๆ แล้วทางวันทาทุ่มมา โอ้แต่เจ้าเบอร์ 7นี่ยังสกัดไว้ได้อยู่โอ้ยเจ้าเบอร์ 20นี่เขี่ยแต่ออกข้างไป ส่งให้ เบอร์ 7เจ้าเบอร์ 7โอ้เจ้าเบอร์ 7เบียดเจ้าเบอร์ 7เบียดส่งขึ้นหลังหรือเปล่ามาแล้วโอ้มาแล้วโอ้ดึงบอลหลอกส่งให้เพื่อนไปก่อน ไปโอ้ทางดำเนินส่งให้เจ้าเบอร์ 29เจ้าเบอร์ 9เจ้าเบอร์ 9เจ้าเบอร์ 9ส่งให้เจ้าเบอร์ 4เจ้าเบอร์ 4มาแล้วโอ้ยแต่ เตะติดปิ้นนะครับ ออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของทางวันทา ทางวันทาเปิดขึ้นหน้ามาแล้วโอ้แต่ไม่มีใครรับบอลได้ ทาง ดำเนิน มาแล้วตรงนี้เปิดมาแล้ว เจอเบอร์52มงมานี่ทำไงโอ้โหแต่ประตูโชว์ออกไปก่อน มาแล้วตอนนี้เจ้าเบอร์77จะส่งให้เพื่อนหรือเปล่าโอ้แต่เจ้าเบอร์77นี้คิดที่จะเลี้ยงไปแต่พลาดครับ แต่ทางดำเนินมาแล้วโอ้ประตูครับโอ้ ประตูครับใจเย็นนะ ระวังของเสียกันด้วยนะครับเตะกัน เตะไปทางอื่นก็ได้นะแต่ทางนี้ขอนะ นี่ เจ้าเบอร์10โอ้โหจับบอลไม่อยู่ นี่มาแล้ว ทางมาดำเนินส่งให้เพื่อนเจ้าเบอร์7คิดที่จะเลี้ยงออกมาส่งมานี่ส่งให้ เจ้าเบอร์อะไรหรือเปล่าใจเย็นนะ ส่งให้เจ้าเบอร์10ของทางวันทาง นี่ส่งมาแล้ว แล้วตอนนี้ทำไงเปิดมานี่โอ้ยแต่ทางเบอร์29ยังพลาดทางเบอร์18จะทันหรือเปล่าโอ้เบอร์18จะพลาดนะครับลูกนี้ ลูกตั้งแต่เขาตั้งได้ประตูทางดำเนินเปิดขึ้นมาแล้วโอ้แต่ทาง วันทายสกัดไว้ได้อยู่ เป็นลูก มาแล้วทางวันทาเรียกบอลแล้ว นี่ประตูทำไงประตูสาดขึ้นมา นี่แต่ทางดำเนินเคลียร์ไว้ได้อยู่ทางดำเนินมาแล้วโอ้ทางดำเนินนี่ไอคนนี้นี่ชอบแทงเข่าจริงๆระวังกันด้วยนะแทงเข่าเนี่ย มาแล้ว นี่เจ้าเบอร์7ล็อกหลอกล็อกหลอกล็อกหลอกส่งให้เจ้าเบอร์10เจ้าเบอร์10นี่โอ้โหล็อกหลอกนั่นส่งให้เจ้าเบอร์77ไอ้สองคนนี้ไล่ขวาแล้วแต่ทางวันทายสกัดไปได้ทางวันทามาแล้วทางวันทามาแล้วโอ้โหนี่เจ้าเบอร์29กับเบอร์โอ้โหเจ้าเบอร์29เบอร์8เจ้าเบอร์9เบอร์8ทำไงโอ้โหโอ้โหเบียดกันแล้วแต่ไม่ชนะเจ้าเบอร์29แต่เจ้าเบอร์29นี่รูปร่างนี่ดีกว่าจึงทำให้เบอร์18นี่ เบียดไม่เข้าเลยจริงๆนี่เจ้าเบอร์10มาแล้วเจ้าเบอร์10มาแล้วโอ้โหทางวันทา นี่เป็นลูกฝ่าของทางดำเนิน ทางดำเนินนี่เมื่อกี้เหมือนว่า น่าจะกระแทกเลย มาแล้วเป็นลูกเปิดฝาของทางดำเนิน เจ้าเบอร์77นี้จะทำยังไง เบอร์7นี่เล็งแล้วเล็งแล้วปั่นโค้งๆมาโอ้โหแต่ยังไม่ตรงกรอบประตูนะครับลูกนี้หมดเวลาการแข่งขันของคู่ที่2